เศรษฐาโวเป็นนายกที่มานอน 3 จังหวัดชายแดนใต้ในรอบ 10 ปี นายกชี้ลง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นโอกาสเยอะบอกการใส่เงินลงไปไม่สำคัญ เท่าใส่ใจชี้เป็นนายกที่มาค้างคืน 3 จวชายแดนใต้ในรอบ 10 ปียืนยันไม่ยกเลิกพูดคุยสันติสุขยกเลิกรอเรือกอไก่ฉุกเฉินเป็นเรื่องฝ่ายมั่นคง วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ที่สวนไม้ดอกเมืองนาเบตงจังหวัดยะลานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังให้สัมภาษณ์ภายหลังลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีและยะลาว่าได้เดินทางลงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วง2 วันที่ผ่านมาได้ทำภารกิจไปเยอะวัตถุประสงค์ในการมาชัดเจนเพื่อมาค้นพบสิ่งที่ซ่อนเร้นที่มีค่าหรือที่กำลังจะมีและดูเรื่องโอกาสศักยภาพที่จะสามารถไปต่อยอดได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมท้องถิ่นเน้นการสร้างโอกาสและความเสมอภาคเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจหากย้อนหลังไปประมาณปีที่ผ่านมาเรื่อง ของความไม่สงบน้อยลงไปเยอะคงควบคู่ไปกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีรัฐบาลนี้มายกเลิกใบตม.6 นักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามาท่องเที่ยวจากสัปดาห์ละประมาณ 10,000 คนกลายเป็น 30,000 กว่าคน ฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวการจับจ่ายใช้สอยดีขึ้นเยอะมากตนจึงนำตรงนี้เป็นไอเดียว่าเป็นโอกาสหรือเปล่าหากเรามาสร้างเศรษฐกิจให้ดีขึ้น โดยนำสิ่งที่ซ่อนอยู่ดีๆเอาขึ้นมาให้ชาวโลกรู้ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวรวมถึงสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อให้คนพื้นเมืองมีรายได้มากขึ้นซึ่งจะทำให้ลืมเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำอะไรดีๆต่อไป นายเศรษฐากล่าวว่าในส่วนของมัสยิดกรือเซยอมรับว่าเป็นการเข้ามัสยิดครั้งแรกประทับใจในรอยยิ้มไมตรีจิตที่พี่น้องให้การต้อนรับอย่างดีเห็นสันติภาพและสันติสุขในแววตาของพี่น้องทุกคนที่มามีโบราณวัตถุที่หายากเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เล็กๆแต่ก็เห็นของดีๆส่วนเรื่องผลิตภัณฑ์ทองเหลืองที่เริ่มหายไปได้สั่งให้กระทรวงวัฒนธรรมฟื้นฟูเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับประชาชน นอกจากนี้เรื่องอาหารท้องถิ่นได้พูดคุยกับการท่องเที่ยวน่าจะนำขึ้นไปเสิร์ฟบนการบินไทยได้เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารไทย นายเศรษฐากล่าวอีกว่านอกจากนี้ตนได้ไปหมู่บ้านโบราณศาลเจ้าแม่ลิมเกอนิวเหนือการเชิดสิงโตประจำปีตรงนี้อยากจะผลักดันนิทรรศการของเจ้าแม่ลิมกอเหนียว ให้เป็นคล้ายๆเทศกาลกินเจที่ภูเก็ตเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวส่วนมัสยิดกลางปัตตานีได้เห็นความสวยงามซึ่งสร้างมานานมากจะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งได้มีการพบปะพูดคุยกับผู้นำศาสนาด้วย นายกกล่าวว่าส่วนอุทยานการเรียนรู้ยะลาที่เคพาร์คสร้างตั้งแต่สมัยนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นโอกาส ให้เข้าถึงการศึกษาเวลานี้ถูกย้ายมาที่ปัตตานีและมีเด็กเข้ามาทำ กิจกรรมเยอะตนได้พูดคุยกับสตาร์ทอัพที่มีบางอย่างเป็นไอเดียดีๆแต่ยังขาดการต่อยอดซึ่งความทะเยอทะยานเป็นสิ่งสำคัญหากมีความทะเยอทะยานและมีตลาดเชื่อว่าแหล่งเงินทุนไม่เป็นปัญหา นายกกล่าวว่าจากการได้ฟังเพลงวงออเคสตราซึ่งไพเราะมากและซึ้งใจที่มีการเล่นเพลง Can't Help Falling in Love ซึ่งตนไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองแต่ที่บอกว่า ให้นายกก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นและพอดีพระมหากษัตริย์บรูไนจะมาเยือนประเทศไทยไม่แน่ใจว่าเดือนมีนาคมหรือเดือนเมษายนแต่ตนได้บอกน้องๆวงออเคสตราว่าจะให้มาเล่นที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อโชว์และได้มาทัศนศึกษาที่ทำเนียบด้วยเพื่อจะได้มีความหวังและเป็นแรงบันดาลใจ นายเศรษฐากล่าวว่าสำหรับผังเมืองยะลาวันนี้ทราบว่าเป็นเบอร์ 23 ของโลกอยากให้มีคนมาท่องเที่ยวเยอะมากขึ้นและน่าชื่นใจมีคนพื้นเมืองไปเรียนต่อเมืองนอกและกลับมาทำงานที่ประเทศขณะเดียวกันอยากส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวอยากจะสร้างหอชมเมืองเพื่อได้มองลงมาและเห็นความสวยของผังเมืองซึ่งนักเรียนบางคนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยดีๆเมืองนอกบอกว่าผังเมืองยะลาถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นแบบอย่างเวลาที่มีการสอนเกิดขึ้น นายกกล่าวว่านอกจากนี้ยังได้มารับประทานปลานิลน้ำไหลกับปลาพวงชมพูซึ่งปลานิลสายน้ำไหลปัจจุบันเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่พอขายทางมาเลเซียเอาหมด หากตัวโตๆทั้งนี้ถ้าดีมานเยอะซึ่งเป็นเศรษฐศาสตร์พื้นฐานก็ต้องขึ้นราคาตอนนี้พยายามให้เลี้ยงมากยิ่งขึ้นเพราะเป็นอาชีพที่ชัดเจนมีตลาดชัดเจนและสำหรับสวนดอกไม้ตรงนี้มีพืชพันธุ์หลากหลายเหมาะสำหรับเป็นแหล่งเช็คอินการท่องเที่ยวส่งออกต่างประเทศและหากทำเนียบรัฐบาลมีอีเวนต์ดอกไม้ตรงนี้จะสามารถไปทำอะไรได้บ้างก็จะดู จริงๆแล้วผมมาที่นี่มาดูเรื่องโอกาสไม่อยากพูดถึงเรื่องปัญหาแต่เราเห็นโอกาสเยอะแล้วจริงๆแล้วปัญหาส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในอดีตคือความห่างเหินระหว่างประชาชนข้าราชการซึ่งอาจจะมีความไม่เข้าใจกันแต่ไม่ได้หมายความว่า เราไม่ได้ให้งบประมาณเรื่องงบประมาณที่นี่เยอะแม้จะมีการใส่งบประมาณไปแล้วมีโครงการไปแล้วแต่การใส่เงินลงไปไม่สำคัญเท่าการใส่ใจการที่ผมลงมาที่นี่ด้วยตัวเองและมาค้าง2 คืนถือเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบ10 ปีที่ไม่ได้มาค้างที่นี่ถือเป็นการแสดงเจตจำนงชัดเจนว่า เราจะนำความเสมอภาคความเท่าเทียมและโอ อากาศมาสู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้และผมอยากให้พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความไว้วางใจรัฐบาลในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตและจะเข้าเดือนรอมฎอนหรือพิธีถือศีลอดซึ่งเป็นพิธีทางศาสนาอิสลามมีการยกโทษให้กันและกันเป็นเรื่องของการที่เราต้องเดินไปข้างหน้าวันนี้รัฐบาลพร้อมที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างประชาชนกับประชาชนในทุกเขตทุกประเทศ เพื่อให้เราลืมความทุกข์และวันนี้อยากขอให้เราโฟกัสในเรื่องของโอกาสจะดีกว่าเพราะตอนนี้กำลังเห็นโอกาสอีกเยอะพรุ่งนี้ไปจังหวัดนราธิวาสก็คงได้เห็นโอกาสอีกเยอะ นายเศรษฐากล่าว เมื่อถามถึงการคมนาคมขนส่งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายกกล่าวว่าในการลงพื้นที่ครั้งนี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและปลัดกระทรวงก็ลงพื้นที่มาด้วยรวมถึงมีการพูดคุยถึงเรื่องถนนสนามบินแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจในเชิงพาณิชย์ด้วยถ้าจะให้เอกชนบินมาก็ต้องมี demand ด้วยซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้มา create demand มาสร้างให้ทั่วโลกรู้ว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวและถ้ามี demand เข้ามาไม่ต้องห่วงเครื่องบินจะมาลงอย่างแน่นอน ผู้สื่อข่าวถามว่ายังมีปัญหาเรื่องของความมั่นคงนายกกล่าวว่าความเป็นจริงแล้วฝ่ายความมั่นคงทำงานมาได้ด้วยดีตลอดเวลาอย่างปีที่ผ่านมาปัญหาก็น้อยลงไปอย่างมากไม่มีใครอยากให้มีปัญหาวันนี้เราต้องพูดถึงโอกาสมากกว่าถ้าเกิดเราลืมเรื่องความไม่มั่นคงหรือการทะเลาะเบาะแว้งแล้วมาพูดเรื่องของโอกาสเชื่อว่าทุกคนก็อยากมีโอกาสอยากมีเงินในกระเป๋าถ้าเศรษฐกิจดีมีความเสมอภาคเท่าเทียมได้รับการศึกษาที่ถูกต้องได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมของทุกคนที่เป็นคนไทยตนเชื่อว่าปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น นายกกล่าวว่าทั้งนี้เมื่อเรามีโอกาสประชาชนก็อยากขยายธุรกิจสิ่งที่เขาต้องการคือเงินทุนรัฐบาลก็ต้องพยายามจัดการเรื่องของธนาคารอิสลามที่เข้าใจบริบทการอยู่อาศัยของคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือธนาคารพาณิชย์อื่นๆกลับไปจะมีการพูดคุยกันเพื่อรองรับกรณีที่อยากจะมีการขยายยอเช่นการเพาะพันธุ์ปลานิลน้ำไหลแน่นอนว่าต้องการพันธุ์ปลาเพิ่มกรมวิชาการเกษตรกรมประมงต้องเข้ามาช่วยและกระทรวงการคลังก็ต้องเข้ามาดูแลส่วนของเงินทุน เมื่อถามถึงเรื่องการพูดคุยสันติภาพที่รัฐบาลสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ริเริ่มซึ่งวันนี้จะครบรอบ 11 ปีรัฐบาลจะมีการต่อยอดหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าแน่นอนว่าจะต้องดำเนินการต่อแต่ในการพูดคุยกันอยากให้พูดคุยเรื่องของโอกาสเรื่องของอนาคตที่ดีที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกลับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อถามย้ำว่าการพูดคุยจะไม่มีการล้มใช่หรือไม่นายกยืนยันว่าจะไม่มีการล้มแน่นอน เมื่อถามว่าในอนาคตมีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะมีการยกเลิกรอเรือกอไก่ฉุกเฉินในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นายกกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงที่จะต้องพูดคุยกันวันนี้อย่างที่ตนขอร้องไว้การละงอมาครั้งนี้ไม่อยากพูดถึงเรื่องพวกนี้เราไม่อยากพูดถึงความขัดแย้งความไม่มั่นคงเราขอพูดถึงเรื่องโอกาสและศักยภาพดีกว่าตนเชื่อว่าทุกคนรักและอยากทำให้ประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับเราจึงอยากให้โฟกัสเรื่องนี้มากกว่า เมื่อถามถึงนโยบายสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งและยังยืนต่อหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสิ่งที่ตนพูดมาทุกเรื่องคือการสนับสนุนด้านเหล่านี้และไม่ใช่เราแค่ประเทศเดียวร่วมมือที่เราได้รับความร่วมมือที่ดีจากนายกรัฐมนตรีมาเลเซียความจริงการลงพื้นที่ครั้งนี้ตนได้เชิญท่านมาร่วมลงพื้นที่แต่ท่านติดภารกิจเดินทางไปประชุมอาเซียนออสเตรเลียก่อนขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือทวิภาคีกับนายกกัมพูชาอยู่ซึ่งนายกกัมพูชาได้สั่งรูปมายืนยันว่านายกมาเลเซียไม่ได้เบี้ยวตน เมื่อถามว่ามีโอกาสที่นายกมาเลเซียมาร่วมลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยหรือไม่นายกกล่าวว่าปีหน้าจะนัดมาและจะเปลี่ยนไปเมืองต่างๆด้วยและเชื่อว่าท่านไม่รังเกียจและยินดีที่จะร่วมพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้มันดีทั้งตอนเหนือของมาเลเซียและตอนใต้ของไทย ซึ่งความจริงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนมันดีเยี่ยมอยู่แล้ว เมื่อถามถึงสนามบินเบตงมีสิทธิ์ที่จะพัฒนากลับมาให้ใช้ใหม่ได้หรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องเห็นใจภาคเอกชนเช่นกันเพราะเป็นเรื่องเชิงพาณิชย์ซึ่งต้องมีเรื่องผลกำไรหรืออย่างน้อยต้องไม่ขาดทุนหรือขาดทุนน้อยหากอยู่ดีๆเราไปบังคับให้เอกชนมาให้บริการต้องนึกถึงใจเขาใจเราด้วยแต่ถ้าเกิดมีดีมานด์เข้ามาสามารถที่จะพาคนเข้ามาได้เขาก็เข้ามาเองอย่างการบินไทยเองก็อยู่ในสภาพที่เรียกรัฐบาลไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แต่หากปลายปีนี้กระทรวงการคลังสามารถเจ้าไปถือหุ้นใหญ่ก็อาจจะมีนโยบายดูว่าจะเข้าไปสนับสนุนตรงนี้ได้หรือไม่